สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาลอง Pomodoro ฉบับสามก๊กโกงเวลาเรียนหรืองาน จริงดิ คือปกติเราจะใช้ Pomodoro จับเวลา ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาทีใช่ไหม แต่ผมจะเอาแนวคิดจากสามก๊กมาประยุกต์ โอ้โห เทคนิค Pomodoro หรือยุทธวิธีมะเขือเทศเพลิง เพราะชื่อมันแปลว่ามะเขือเทศนี่แหละครับ คือเคล็ดลับที่จะช่วยให้นักรบอย่างเราๆ ไม่ว่าจะเป็นแม่ทัพ นายกอง หรือแม้แต่ทหารเลว ได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่หมดแรงกลางคัน ดุจดังกุนซือผู้ชาญฉลาดแห่งสามก๊ก ท่านเคยเห็นยอดกุนซืออย่างจูกัดเหลียงขงเบ้งทำงานติดต่อกันข้ามวันข้ามคืนไหม แทบไม่มีเลย เพราะแม้แต่ปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ยังต้องรู้จักบริหารกำลังสมองและกำลังกาย เพื่อให้การวางแผนและบัญชาการรบเป็นไปอย่างแม่นยำและไม่ผิดพลาด เทคนิค Pomodoro ก็เปรียบเสมือนตำราพิชัยสงครามการบริหารเวลา ที่สอนให้นักรบอย่างเราใช้เวลาอย่างชาญฉลาดดังนี้ หลักการง่ายๆ ดุจคำบัญชาของขงเบ้ง หนึ่ง. กำหนดภารกิจตีเมือง ยี่สิบห้า นาที เลือกงานสำคัญที่สุดเพียงหนึ่งเดียวที่คุณต้องการพิชิตในตอนนี้ เปรียบเสมือนการเลือกเมืองเป้าหมายที่จะเข้าตี จากนั้นตั้งนาฬิกาทรายจับเวลา ยี่สิบห้า นาที และมุ่งมั่นตั้งใจกับการตีเมืองนั้นอย่างสุดกำลัง ห้ามวอกแวก ห้ามละสายตาจากสนามรบเด็ดขาด สอง. พักรบชั่วคราว ห้า นาที เมื่อเสียงนาฬิกาทรายดังขึ้น ไม่ว่าการตีเมืองนั้นจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม จงวางดาบลงทันที ให้คุณพักผ่อนสั้นๆ เพียง ห้า นาที เปรียบเสมือนการให้ทหารได้พักหายใจ ดื่มน้ำชา ปรับกระบวนทัพสั้นๆ เดินไปมายืดเส้นยืดสาย มองไปไกลๆ เพื่อให้สายตาได้พัก หรือจะนั่งเหม่อลอยบ้างก็ได้ สี่. วนซ้ำตีเมือง สี่ รอบ สี่ Pomodoro ทำตามขั้นตอนที่ หนึ่ง และ สอง ซ้ำไป สี่ ครั้ง เท่ากับว่าคุณได้ตีเมืองไปแล้ว สี่ ครั้ง และพักรบสั้นๆ ไปแล้ว สาม ครั้ง ห้า. ตั้งค่ายใหญ่พักพล พักยาว สิบห้าถึงสามสิบ นาที เมื่อครบ สี่ รอบแล้ว ก็ถึงเวลาตั้งค่ายใหญ่พักพล หรือพักยาว สิบห้าถึงสามสิบ นาที เปรียบเสมือนการถอยทัพกลับค่ายใหญ่ เพื่อพักฟื้นกำลังพลอย่างเต็มที่ กินข้าว ดื่มน้ำ คุยกับสหาย หรือทำอะไรก็ได้ ที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตีเมืองครั้งต่อไป แล้วยุทธวิธีมะเขือเทศเพลิงนี้ดีจริงไหม ตอบ ดีจริง ดุจดังแผนการที่ไร้เทียมทาน ป้องกันทหารหมดแรง burnout เหมือนการรบที่ยาวนาน ยิ่งรบนานยิ่งล้า การพักสั้นๆทำให้กำลังพลสมองของคุณได้พักจึงไม่เหนื่อยล้าจนเกินไป และสามารถรักษาความสดชื่นไว้ได้นาน เสริมสมาธิคมกริบ focus การรู้ว่ามีเวลาจำกัดแค่ ยี่สิบห้า นาทีทำให้คุณมีแรงจูงใจที่จะพุ่งสมาธิไปที่งานตรงหน้าอย่างเต็มที่ ไม่มัวแต่คิดเรื่องอื่น ดุจดั่งนักธนูที่เล็งเป้าหมายอย่างแม่นยำ ปราบมารแห่งความเฉื่อยชา procrastination บางครั้งการเริ่มต้นงานใหญ่ ๆ ก็ยากเย็น ดุจการเริ่มต้นเดินทัพไปรบ แต่ถ้าบอกตัวเองว่าแค่ ยี่สิบห้า นาทีเอง มันจะทำให้คุณกล้าที่จะเริ่มต้นได้ง่ายขึ้น ระวังภัยข้าศึกแทรกซึม distraction เมื่อตั้งใจว่าจะทำงานแค่ ยี่สิบห้า นาที คุณจะสามารถบอกกับตัวเองได้ว่า เดี๋ยวค่อยตอบไลน์หรือเดี๋ยวค่อยเช็ค Facebook เพราะรู้ว่าอีกไม่นานก็ได้พักแล้ว รู้กำลังพล Time Awareness คุณจะเริ่มประเมินเวลาทำงานได้ดีขึ้น ว่างานแต่ละชิ้นต้องใช้ Pomodoro กี่ลูก หรือต้องตีเหมืองกี่ครั้งถึงจะเสร็จสิ้น บทสรุปฉบับสามก๊ก เทคนิค Pomodoro ก็เปรียบเสมือนตำราพิชัยสงครามการบริหารเวลา ที่สอนให้เราจัดสรรกำลังพล และทรัพยากร เวลาและสมาธิอย่างมีระเบียบวินัยทำให้สามารถพิชิตภารกิจหรือเมืองต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่กำลังพลไม่เหนื่อยล้า และแม่ทัพก็ยังคงความเฉลียวฉลาดอยู่เสมอ ดังนั้นหากท่านอยากทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ต้องรบแบบหักโหมจนหมดแรง ลองนำยุทธวิธีมะเขือเทศเพลงนี้ไปปรับใช้ดูเถิด แล้วท่านจะพบว่าการพิชิตภารกิจต่างๆ ในชีวิตประจำวันนั่นง่ายดายขึ้นเยอะเลย